มีความสุขกันทุกคน แต่ละวันตื่นขึ้นมาใจของเรามีความปกติหรือไม่ ใจของเรามีความอ่อนโยนอ่อนน้อม มีความเสียสละ มีความละเห็นความเห็นแก่ตัว แก่ความเกียจคร้าน ละความตระหนี่เหนียวแน่น ละความอิจฉาริษยา ละการพูดจาเพ้อเจ้อ พูดจาส่อเสียด พูดสิ่งที่ไร้สาระ พูดเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งไหนไม่เป็นประโยชน์เราก็ไม่พูด เพียงแค่กายกับวาจาก็ยังรักษายากอยู่ ส่วนที่จะรักษาใจนั้นก็ยิ่งยากเข้าไปอีก ถ้าเราไม่สร้างตบะบารมีให้ เป็นเลิศจริงๆ แต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันใจของคนเรานี่สอนได้ ไม่ใช่ว่าสอนไม่ได้ กิเลสมารเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาก็เอาสิ่งดีๆนั่นแหละมาหลอก อยากได้บุญได้กุศลอยากได้ธรรม ความอยากนั่นแหละคือความเกิด คือความกิเลสอันละเอียด ที่สุดที่ปิดกั้นใจเอาไว้ความเกิด ถ้าไม่เกิด ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิด หลงหลายชั้น หลงตั้งแต่ยังไม่ได้มาเกิด หลงวนเวียนว่ายตายเกิด แล้วก็หลงมาเกิด มาสร้างขันธ์ห้า มาสร้างภพมนุษย์ปิดกั้นตัวใจตัวเองเอาไว้ แล้วก็มายึดติดขันธ์ห้าอีก พระพุทธองค์ท่านถึงให้เจริญสติลงที่กายลงที่ขันธ์ห้าทำความเข้าใจที่ว่าเป็นกองเป็นขันธ์ได้อย่างไร แล้วก็ดับจุดต้นเหตุคือความเกิด ขณะที่ยังอยู่ในกายของเรา ส่วนอื่นอย่าเพิ่งไปพูดถึงเอาวิญญาณในกายของเราให้ได้ แก้ไขเราให้ได้ ขณะที่ยังมีภพมนุษย์ ภพมนุษย์นี่เป็นภพที่ บรรลุถึงเป้าหมายปลายทางได้เร็วได้ไว ก็เป็นภพที่มา ทำความเข้าใจให้ถึงธรรมชาติให้เร็วให้ไว ภพอื่นก็เป็นภพที่ไปเสวยวิบากของกรรม ภพนรกก็เป็นวิบากของกรรมที่ทนทุกข์ทรมาน ภพสวรรค์ก็เป็นภพที่มีความสุขเสวยสุข ไอ้ภพที่ เป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็สัตว์เดรัจฉานนี้ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วก็ สวรรค์มีหลายชั้น แล้วก็พรหมนิพพาน นิพพานคือไม่ต้องกลับมาเกิด เราพยายามเดินให้ถึง ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ไอ้ปัญญาพระพุทธองค์ ค้นพบออกมาเปิดเผยจำแนกแจกแจงสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกเป็นอย่างนี้ แล้วก็การสร้างบารมีเป็นอย่างนี้ ตั้งแต่ศรัทธาความเชื่อการให้ทานความเสียสละ ความอดทนอดกลั้น ตบะบารมี กายของเรานี้เป็นสนามรบอันยิ่งใหญ่ ไม่ต้องไปรบอะไรลงที่กายของเรารบชนะภายในแล้วก็บริหารสมมุติอยู่กับสมมุติเคารพสมมุติจนกว่าจะหมดลมหายใจ ถ้าเราไม่เห็นต้นเหตุ บางคนก็เบาบางมาแล้วเบาบางจากกิเลส แต่ใจยังเกิดยังแสวงหาอยู่ความเกิดความแสวงหานั่นแหละเขาก็ปิดกั้นตัวเขาเอาไว้อีก เราก็มาดับความเกิดหนุนกำลังสติปัญญาไปอบรมใจไปใช้ที่ท่านบอกว่าตนเป็นที่พึ่งของตน ตนคือสติตัวแรกที่เราสร้างขึ้นมาเป็นที่พึ่งของใจใจก็ไปอาศัยกายแต่ให้เรารู้ด้วยปัญญากายของเราก็ยังอาศัยปัจจัยสี่ อาศัย ปัจจัยสี่บริหารให้อยู่รอด อาศัยคำข้าวอาศัยอาหาร เราต้องพิจารณาให้ลึกๆไม่ใช่ว่า ใจส่งออกไปพิจารณาใจส่งออกไปพิจารณานั่นคือความเกิดปิดกั้นตัวเขาเอาไว้ใจนี่ก็แปลก เราดับบ่อยๆดับบ่อยๆเพียงแค่ดับนี้เพียงแค่หินทับหญ้านะ เราดับแล้วเราก็พยายามละกิเลส เจริญสติเราต้องเอาสติปัญญาไปใช้ มันละมีหลายขั้นหลายชั้นหลายตอน ถ้าบุคคลที่รู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วยมองเห็นทางด้วยถึงจะง่าย ช่วงใหม่ๆนี่กิเลสมันเล่นงานเราไม่อยากจะให้เข้าถึงตัวใจเขาก็ไม่อยากจะให้เข้าถึงเพราะว่าอะไรเขาเกิดมานานเขาหลงมานาน เขาเป็นเพื่อนเก่ากับขันธ์ห้ามานาน เขาเป็นทาสกิเลสมานาน เราจะมาสะสางแค่วันหนึ่งสองวันเป็นไปไม่ได้เราก็ค่อยสะสมบุญบารมีไปเรื่อยๆค่อยขัดเกลากิเลสไปเรื่อยๆมันก็จะเบาบางไปเรื่อยๆไม่หลุดพ้นวันนี้วันพรุ่งนี้เดือนนี้เดือนหน้าไม่หลุดพ้นจริงๆก็ไปต่อเอาภพหน้า อย่าไปโทษคนโน้นอย่าไปโทษคนนี้ เราจงโทษตัวเราแก้ไขตัวเรา ทุกคนก็ปรารถนาหาทางดับทุกข์ทุกคนก็ปรารถนาหาทาง ให้ถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นบางคนก็เดินไขว้เขวไปบางคนก็เดินตรงบางคนก็เดินช้าบางคนก็เดินเร็วแล้วแต่อานิสงส์บุญบารมีของแต่ละบุคคล ไม่ใช่ว่า จะทำปุ๊บมันได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ได้หรอกเราดำเนินให้ถูกที่ถูกทาง ยิ่งเจริญสติยิ่งแยกแยะยิ่งเห็นเยอะยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทำความเข้าใจ อยู่คนเดียวเราก็ดูเราอยู่หลายคนเราก็ดูเรา กายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไรกายวิเวกจากพันธะภาระจากสมมุติ เราก็มาทำความเข้าใจกับสมมุติอีกกายของเรานี่แหละคือก้อนสมมุติ ไม่ได้ เป็นสมมุติอันอื่นเราก็มาดูกายของเราแก้ไขกายของเราใจของเรากายของเราทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร วิญญาณในกายทำหน้าที่อย่างไร สติปัญญาต้องชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล กิเลสหยาบกิเลสละเอียดมีหมดในกายของเรา เป็นรังแห่งโรคเดี๋ยวก็เป็นโรคโน้นแล้วก็เป็นโรคนี้แล้วก็ต้องได้พลัดพรากจากกัน ไม่ได้พลัดพรากจากกันตอนเป็นก็ต้องได้พลัดพรากจากกันตอนตายเพราะเป็นกฎของไตรลักษณ์ เป็นรังแห่งโรคแล้วก็เป็นเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนตอนนี้ไข้หวัด โควิดนี่กำลังระบาดไปทั่วโลก ต้องคอยระวังคอยดูแลรักษา ถ้าเราไม่ดูแลรักษาตัวเราบางทีก็อาจจะติดเชื้อได้เร็วได้ไวป้อนไปได้เร็วได้ไวไปทั่วโลกถ้าไม่มีวิบากกรรมต่อกันก็ไม่เป็นไรหันหลังให้กันอยู่ก็ไม่เป็นไร ถ้ามีวิบากกรรมต่อกัน อยู่ที่ไหนก็ต้องได้เจอกันเพราะกายของเรานี่มันเป็นแหล่งเพาะเชื้อ ไม่ใช่ว่าจะมีตั้งแต่วิญญาณของเราในกายของเรา เชื้อโรคเต็มไปหมดในร่างกายของเราคือจุลินทรีย์ทั้งฝ่ายดีทั้งฝ่ายไม่ดีสารพัดอย่าง เราก็ต้องช่วยกันดูแลแก้ไขจนกว่าเขาจะถึงวาระของเขา หมดลมหายใจก็เหลือตั้งแต่เรื่องบุญเรื่องบาปตราบใดที่ใจยังไม่เหนือบุญเหนือบาป ก็ต้อง สร้างบุญละอกุศลละบาปสร้างบุญไม่ยึดติด ใน ทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งใจจะเกิดยังยึดก็ขอให้ยึดอยู่ในฝ่ายกุศลเอาไว้ ถึงจะไม่ได้ลำบากในวันข้างหน้าถึงจะไปสู่ความสงบความสุขแต่ก็เป็นสุขที่ไม่ได้ลำบากใจไม่ได้ทุกข์ใจ แล้วก็ดำเนินสารต่อจนกว่าจะถึงนิพพานไม่ต้องกลับมาเกิด เราต้องรู้เรื่องของนิพพานขณะที่ยังมีลมหายใจขณะที่ ยังมีชีวิตอยู่ ใจของเราเป็นอย่างไรอนาคตก็เป็นอย่างนั้นแหละ ใจของเราบริสุทธิ์เราละกิเลสได้เราไม่อยากจะได้รับความบริสุทธิ์เราก็ได้ใจของเราสงบไม่อยากจะให้ใจของเรา เที่ยงใจของเราก็เที่ยง ต้องแก้ไขเราปรับปรุงตัวเราไม่ใช่ไปโทษคนโน้นไปโทษคนนี้ คนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนั้นถ้าไม่ได้พูดเรื่องของคนอื่นแล้วใจมันไม่โล่งถ้าได้พูดเรื่องของคนอื่นแล้วเหมือนกับได้กินยาระบายท้อง ก็คอยดูเราแก้ไขเราปรับปรุงตัวเรายิ่งพวกพระพวกชียิ่งชีผู้หญิงเนี่ยอยู่คนเดียวสองคนก็พูดตั้งแต่เรื่องคนโน้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นก็เป็นอย่างนี้ บางทีก็ไปอ้างว่าหลวงพ่อว่างั้นหลวงพ่อว่าอย่างนี้บางทีหลวงพ่อไม่เคยพูดสักที ไม่เคยได้พูดสักทีก็ไปบอกไปนั่นก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็รู้จักแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา ปรับปรุงตัวเราให้ดีทำหน้าที่ของเราให้ดีเอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขา รู้จักช่วยเหลืออนุเคราะห์รู้จักให้อภัยอโหสิกรรม ละความเห็นแก่ตัวออกจากใจของตัวเรา สร้างความขยันหมั่นเพียรให้มีให้เกิดขึ้น ไม่ต้องไปกังวลว่าจะเสียเปรียบกิเลสคนโน้นเสียเปรียบกิเลสคนนี้เราชนะตัวเราแล้วเราชนะหมดเราเป็นผู้ให้ผู้อนุเคราะห์ผู้ช่วยเหลือ เราก็จะไปถึงฝั่งได้เร็วได้ไว ไม่ใช่ว่าจะเอาตั้งแต่ความตระหนี่เหนียวแน่นความเห็นแก่ตัว วาจาก็ไม่รู้จักรักษา กายก็ไม่รู้จักรักษาไอ้ยิ่งใจมันก็ยิ่งจะรักษาได้ยากอีกก็ต้องพยายามกันนะตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ต่อเนื่องให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบายแล้วก็วางใจให้สบายไม่ต้องพนมมือ ฟังไปด้วยโน้มสำเนียก ดูรู้กายของตัวเรา ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆอย่าบังคับลมหายใจนะ หายใจให้เป็นธรรมชาติที่สุดการสูดลมหายใจยาวๆกายของเราก็รู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้น ความรู้สึกพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่เพียงแค่สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่อง ให้เกิดความเคยชินตั้งแต่ตื่นขึ้น เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าหายใจออกเราก็ขาดการรู้รู้เท่ารู้ทัน ไอ้ลึกลงไปเราจะไปรู้ลักษณะของใจได้อย่างไรรู้ลักษณะของขันธ์ห้าของความคิดได้อย่างไรเพียงแค่ผู้รู้หรือว่าสติเราก็ยังไม่รู้จักสร้างขึ้นมา เราอาจจะสร้างขึ้นมาได้นิดๆหน่อยๆก็ปล่อยปละละเลย ถึง เราพยายามสร้างขึ้นมาเรารู้จักเอาไปใช้ ใจส่งออกไปภายนอกเราก็รู้จักควบคุมตั้งสติความรู้สึกขึ้นมาใหม่ใจก็จะกลับมาอยู่กับลมหายใจไม่ใช่ว่าเอาใจไปกำหนดถ้าเอาใจไปกำหนดนี้ถึงใจจะปกติใจจะสงบมันก็ปิดกั้นตัวเขาเอาไว้เหมือนเดิม เราพยายามสร้างความรู้ตัว ขึ้นมาแล้วใจก็จะกลับมาอยู่กับลมหายใจหรือว่าอยู่กับการเดินแล้วแต่อุบาย เพียงแค่สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องให้รู้เท่ารู้ทันตามทำความเข้าใจจนใจคลายออกจากขันธ์ห้าได้เมื่อไหร่ นั่นแหละถึงจะเดินปัญญาได้ถึงใจคลายออกจากขันธ์ห้าได้ถ้ากำลังสติของเราไม่ตามดูตามรู้ตามเห็นเขาก็จะซึมเข้าสู่สภาพเดิม เราต้องตามดูทุกกระเบียดนิ้วจนกำลังสติของเราเป็นมหาสติจากมหาสติกลายเป็นมหาปัญญา จนกลายเป็นปัญญารอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในดวงวิญญาณ ขัดเกลากิเลสออกจากใจของเรา จงเป็นบุคคลที่ขยันหมั่นเพียรเป็นเลิศ ส่วนตบะบารมีของทุกคนนั้นมีอยู่ความขยันหมั่นเพียรในระดับของโลกียะของสมมุติ ตั้งแต่ตื่นตั้งแต่เกิดก็พัฒนามาเรื่อยๆทางด้านร่างกายก็ได้รับการศึกษาได้รับการเรียนผ่านกาลผ่านเวลาผ่านทุกข์ผ่านร้อนผ่านหนาวจนยังสมมุติให้สมบูรณ์แบบบางคนสมมุติก็ยังลำบากอยู่ก็ต้องแก้ไขแก้ไขอย่าไปท้อถอยล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ไปฝึกหัดปฏิบัติที่ใด ถ้าเราไม่มี สติปัญญาเข้าไปวิเคราะห์ชี้เหตุชี้ผลก็ได้ปฏิบัติอยู่ที่กายอย่างเดียว ถ้าเราเข้าใจแล้วยืนเดินนั่งนอนก็จะเป็นแค่เพียงอิริยาบถ เราต้องรู้ฐานของใจ เขาอยู่ตรงไหนความโล่งความโปร่งความเกิดเขาเริ่มก่อตัวตรงไหน ขันธ์ห้าเริ่มก่อตัวตรงไหน ใจคลายออกได้อย่างไรถ้าเราสังเกตทันเขาก็จะคลายออกเอง เราก็จะเข้าใจคำว่ากองคำว่าขันธ์ กองอดีตกองอนาคตกองสังขารกองวิญญาณกองกุศลกองอกุศลที่พระพุทธองค์ท่านบอกว่าเป็นกองเป็นขันธ์ ถ้าใจคลายออกก็สัมมาทิฏฐิความเห็นถูก เห็นถูกเราก็ตามทำความเข้าใจบารมีของเรามีอะไรบ้างความขยันหมั่นเพียรมีไหมความรับผิดชอบมีไหมความเสียสละ เรามีสัจจะกับตัวเองหรือเปล่าหรือว่าเรามีความเห็นแก่ตัว กายเรารักษากายปกตินั่นแหละก็คือศีล วาจาปกตินั่นแหละก็คือศีลใจปกตินั่นแหละคือศีล เราทำความเข้าใจทำความเข้าใจศีลสมมุติศีลวิมุตติศีลห้าศีลแปดศีล10ศีลวิมุตติเราก็ต้องศึกษาศีลโลกศีลธรรม ศีลสังคมศีลสมมุติ เราอยู่กับสมมุติเราอยู่กับโลกเราก็ต้องศึกษาให้ละเอียด ก่อนที่ธาตุขันธ์จะแตกดับหมดลมหายใจก็มีแต่เรื่องบุญเรื่องบาปถ้าเราไม่แก้ไขตัวเราไม่มีใครจะแก้ไขให้เราได้เลยถึงจะจับชายจีวรพระพุทธองค์อยู่ถ้าไม่ขัดเกลากิเลสไม่ทำความเข้าใจก็ยากที่จะเข้าถึงท่าน ท่านถึงบอกว่าใครเห็นธรรมคนนั้นเห็นเราใครเห็นเราคนนั้นเห็นธรรม พระพุทธองค์ก็จะอยู่ทุกที่นั่นแหละคือพุทธะก็คือผู้รู้เรามาสร้างผู้รู้อยู่ที่ใจของเรามาเจริญสติเข้าไปอบรมใจของเราเวลานี้ใจของเราทั้งหลงทั้งเกิดทั้งยึด ทั้งเป็นธาตุกิเลสสารพัดอย่างกิเลสหยาบกิเลสละเอียด เพียงแค่การเจริญสติก็ยังทำยากลำบากก็ต้องพยายามกันนะพยายามกันไม่ว่าพระว่าโยมว่าชีอีกสักหน่อยก็ได้พลัดพรากจากกันพวกเรามีบุญถึงได้มาเจอกัน มาเจอกันแล้วก็พยายามทำความเพียรทำความเข้าใจกับตัวเราอยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวก็ให้รู้กายรู้ใจของเรา แก้ไขเราตลอดเวลาสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจน พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปศึกษาทำความเข้าใจให้รู้ทุกอิริยาบถ